เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับในคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Gemini Man ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย VP Shop เป็นเสื้อแนว street oversize มีให้เลือกหลายลาย เท่ทุกแนวสวยทุกตัวสีสดไม่แตกไม่ลอก ไม่ว่าจะเป็นหน้าหมีหน้าหมาหน้าอะไรก็ตามแต่สวยทุกตัว ราคาเพียงตัวละ 229 บาทเท่านั้น แต่โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับลูกค้าช่องวิดวะ ถ้าซื้อ 3 ตัวราคาเพียง 599 บาทจัดส่งฟรี กด add ไลน์ข้างล่างและสั่งซื้อได้เลยตอนนี้ โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินทำเสียงงี้กู ผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าเฮนรี่ เขาก็เป็นมือปืนที่ยิงแม่นที่สุดของรัฐบาล แล้ววันนี้เฮนรี่เขาก็มีภารกิจมาเก็บผู้ก่อการร้ายคนนี้ แต่ว่าเป้าหมายของเขาก็นั่งอยู่บนขบวนรถไฟความเร็วสูง และความเร็วของรถไฟตอนนี้ก็อยู่ที่ 238 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และงานครั้งนี้เฮนรี่ก็จะมีตัวชี้เป้าอยู่คนหนึ่ง เขาก็จะเป็นคนบอกว่าเป้าหมายนั่งอยู่ตรงไหนของรถไฟ พอเห็นว่าทางสะดวกเขาก็สั่งให้เฮนรี่ยิงได้เลย เฮนรี่เขาก็เล็งแล้วก็ยิงเผื่อไปอีก และกระสุนที่เขายิงมันก็โดนเข้าเต็มๆ และพองานนี้จบมาริโนก็ชมว่าเฮนรี่นี่สุดยอดจริงๆ ขนาดหน่วยของเราส่งมือดีไป4คนแล้วยังยิงมันไม่โดนเลย แต่ว่าเฮนรี่ยิงโดนแถมยังยิงโดนผ่านรถไฟความเร็วสูงอีก ถ้าไม่เชื่อเนี่ยเขาถ่ายคลิปมาให้ดูด้วยเข้าคอเต็มๆ เฮนรี่เขาก็ไม่อยากดูมึงรบเดี๋ยวนี้เลย แล้วงานนี้ก็เป็นงานสุดท้ายแล้วที่เฮนรี่เขาจะทำ เขาก็ขอวางมือเกษียณจากองค์กรดีกว่า เขาก็เลยต้องบอกเรื่องนี้กับเดลให้ช่วยจัดการเรื่องงานเกษียณให้เขาที เดลเองเขาก็รู้ว่าเฮนรี่ฝีมือดีมาก เขาเองก็ไม่อยากให้เฮนรี่เกษียณเลย เฮนรี่เองเขาก็รู้ตัวว่าช่วงนี้เขาทำงานได้ไม่ค่อยดี ที่จริงงานล่าสุดเขาเล็งที่หัวด้วยซ้ำดันไปโดนที่คอซะอย่างนั้น โอ้โหพลาดแบบนี้มึงบอกฝีมือตก เดลจำได้ไหมว่าเขาจัดการมากี่คนแล้ว ตลอดการทำงานของเขาเขาเก็บผู้ก่อการร้ายทั้งหมดมา 72 คน ยังไงมันก็ต้องส่งผลทางจิตใจกับเขามั่งแหละ แล้วเขาก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเขายิงได้ไม่เหมือนเดิม เดลก็เข้าใจและหลังจากนั้นเฮนรี่เขาก็ใช้ชีวิตตามปกติ แล้ววันนี้เขาก็ตั้งใจจะมาตกปลาสักหน่อย เขาก็สงสัยว่าคนที่ดูแลคนเก่าที่ชื่อเจอรี่ไปไหนเนี่ย ผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าแดนนี่ เธอก็บอกว่าพอดีเจอรี่เกษียณพอดีเธอก็เลยต้องมาทำงานแทน เฮนรี่ก็ไม่คาใจอะไรและเขาก็เช่าเรือมาลำหนึ่ง ซึ่งความจริงเขาก็ไม่ได้มาตกปลาหรอก แต่เพื่อนของเขาที่ชื่อว่าแจ็คนัดกันมาเจอที่นี่ แจ็คเขาก็มีเรื่องนึงอยากจะถามเฮนรี่ว่าจำผู้ชายคนนี้ได้ไหม เขาก็บอกว่าจำได้ครับเป็นคนยิงผู้ก่อการร้ายคนนี้เองแหละ ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายเขามีชื่อว่าวาเลรี่ และอีกอย่างหนึ่งแจ็คก็คิดว่าผู้ชายคนนี้น่าจะยังไม่ตายด้วย เฮนรี่ก็ไม่เข้าใจก็ทางรัฐบาลบอกเขาเองว่าคนนี้คือผู้ก่อการร้าย ไม่ใช่เลยวาเลรี่คือนักชีววิทยาโมเลกุล และเขาก็ทำงานให้สหรัฐมา 30 ปีแล้วด้วย เฮนรี่เขาก็ยังไม่เชื่ออีก เพราะว่าเขาอ่านแฟ้มประวัติของผู้ชายคนนี้มา ไอ้เรื่องชีวภาพอะเขารู้ แต่มันเป็นชีวภาพใช้เพื่อก่อการร้ายไง โอ้โหมึงก็ซื่อเนาะนั่นแฟ้มปลอม เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนใส่ร้ายวาเลรี่ เอาแล้วงั้นแจ็ครู้เรื่องนี้ได้ยังไง ก็เพื่อนของเขาเป็นคนบอกมาเอง เฮนรี่เขาก็เลยอยากคุยกับผู้ชายคนนั้นหน่อย แจ็คเขาก็พิมพ์บอกว่าผู้ชายคนนี้มีชื่อว่ายูริ และตอนนี้เขาก็อยู่ที่บูดาเปสต์ และคนที่แอบฟังการคุยของทั้งสองคนอยู่ก็คือ DIA ผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าวาลิสแล้ววาลิสเขาคิดว่าถ้าเฮนรี่รู้เรื่องนี้ยังไงเราก็ต้องเก็บเขาอยู่ดีและซึ่งเมื่อก่อนเฮนรี่เขาก็ทำงานให้เจเน็ตเจเน็ตเธอก็บอกว่าเฮนรี่ไม่ได้มีอันตรายอะไรหรอกปล่อยเขาไปเถอะและอีกอย่างหนึ่งเฮนรี่เขาก็เกษียณไปแล้วด้วยแล้วเธอเองก็ส่งคนไปจับตาดูเฮนรี่ตลอดวาลิสเขาก็ถามว่านี่คิดจริงๆหรือว่าคนอย่างเฮนรี่จะหยุดถ้าเกิดว่าเขายิ่งสืบเรื่องนี้มากเท่าไหร่สุดท้ายก็จะเป็นเราสองคนนี่แหละที่จะโดนเขาฆ่าเจเน็ตก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเธอจัดการเรื่องนี้เองวาลิสเขาก็คิดว่าไม่ไหวแน่นอนคนที่เจเน็ตมีอยู่ตอนนี้ไม่มีใครฆ่าเฮนรี่ได้สักคนหนึ่งหรอกเพราะงั้นต้องใช้คนจากโปรเจกต์ Gemini ฆ่าเท่านั้นและส่วนทางด้านเฮนรี่ที่มองขึ้นไปบนฟ้าเขาก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกจับตาอยู่และเรื่องที่แจ็คมาบอกเขามันก็คงไม่มีใครอยากให้เขารู้เรื่องนี้แน่ๆและส่วนไอเรือที่เขาเช่ามามันก็มี GPS ติดเอาไว้อีกเขาก็เลยเดินไปถามแดนนี่ว่าคุ้นไอ้นี่ไหมแดนนี่เธอก็งงว่าเอามาให้เธอทำไมเนี่ยแล้วมันคืออะไรเนี่ยโอ้โหก็ยังจะเนียนอีกเนาะนี่ DIA ส่งคุณมาจับตาดูเขาใช่ไหมอย่าบอกนะว่าเดลส่งแดนนี่มาที่นี่แดนนี่เธอก็ยังมึนอยู่ไม่รู้ว่าเฮนรี่พูดถึงเรื่องอะไรโอเคได้ยังไม่ยอมรับใช่ไหมเมื่อกี้แดนนี่บอกว่าคุณมาฝึกงานที่นี่แล้วคุณก็บอกเองว่าคุณเรียนชีววิทยาทางทะเลงั้นก็ช่วยบอกชื่อตึกสัก3ที่ที่คุณกำลังศึกษาอยู่หน่อยแดนนี่เธอก็บอกชื่อตึกได้ทุกตึกเลยนั่นไงชัดเลย DIA แน่ๆถ้าเกิดว่าเขาถามแบบนี้กับคนอื่นคงไล่กระทืบไปแล้วแหละเอาแต่ว่าเธอไม่ใช่คนแบบนั้นไงถ้างั้นบ้านของแดนนี่อยู่ที่ไหนเดี๋ยวเขาจะไปเยี่ยมสักหน่อยเขามั่นใจว่าคงไม่เจอตำราเรียนอยู่ในบ้านของแดนนี่แน่ๆแดนนี่เธอก็ไม่อยากคุยแล้วขอทำงานก่อนแป๊บหนึ่งเฮนรี่เขาก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่งั้นขอดินเนอร์กับแดนนี่สักมื้อได้ไหมแดนนี่ก็โอเคได้เลยงั้นเจอกันเย็นนี้แล้วกันพอมาที่ร้านอาหารเฮนรี่เขาเอาดอกไม้มาให้เพื่อเป็นการขอโทษแต่บังเอิญเขามั่นใจว่าแดนนี่เป็นคนของ DIA แน่ๆและนี่ก็คือบัตรประจำตัวของคุณใช่ไหมคุณยังบอกอีกไหมว่าคุณไม่ได้ทำงานให้กับหน่วยข่าวกรองอย่าลืมดิว่าเขาทำงานอยู่ DIA มาตั้ง 25 ปีแล้วคิดว่าเขาจะไม่รู้จักใครในหน่วยมั่งเหรอทีนี้จะตอบได้หรือยังว่าเดลส่งคุณมาใช่ไหมเธอก็ยอมรับว่า DIA ส่งเธอมาที่นี่จริงๆเฮนรี่เขาก็ถามแดนนี่ว่านี่ไม่สงสัยมั่งหรือไงว่าทางหน่วยงานจะส่งแดนนี่มาเฝ้าเขาคนที่อยากเกษียณทำไมเรื่องนี้แดนนี่เธอเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันและตอนนี้แจ็คที่กำลังนั่งอยู่ในเรือทางหน่วยงาน DIA ตอนนี้ก็ส่งคนมาเก็บเขาและส่วนทางเฮนรี่เองก็เหมือนกันที่บ้านของเขาก็ติดตั้งระบบเตือนภัยเอาไว้โทรศัพท์มันก็แจ้งเตือนมาว่ามีคนกำลังบุกรุกมาที่นี่เฮนรี่เขาก็รีบไปเตรียมอาวุธแล้วก็รีบโทรหาแจ็คมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆที่วันนี้เขาไปเจอกับแจ็คแล้วหลังจากนั้นไม่นานก็มีคนจะมาฆ่าเขาพอแจ็คไม่รับสายเขาก็เลยโทรไปหามาริโน่ที่เป็นเพื่อนร่วมทีมของเขามาก่อนเฮนรี่เขาก็บอกว่าให้มาริโน่รีบหนีออกจากที่นั่นซะแล้วก็ห้ามติดต่อกับคนของ DIA เด็ดขาดเฮนรี่เขายังพูดไม่ทันจบเลยมาริโน่ก็โดนเก็บไปอีกหนึ่งคนเฮนรี่เขาก็เลยต้องจัดการไอ้ตัวที่มาบุกบ้านของเขาก่อนพอเคลียร์ที่นี่เสร็จเขาก็ไปหาแดนนี่แดนนี่ก็ตกใจว่าเฮนรี่บุกเข้ามาในห้องเธอทำไมใจเย็นก่อนตอนนี้เขาคิดว่าเราสองคนต้องหนีกันก่อนดีกว่ามั้งเมื่อกี้มีทีมนักฆ่าบุกมาที่บ้านของเขาและส่วนแดนนี่เองก็เพิ่งตื่นเมื่อกี้เหมือนกันเขาก็เลยคิดว่าแดนนี่น่าจะไม่รู้เรื่องนี้แน่ๆและตอนนี้คนที่เกี่ยวข้องกับเขาก็น่าจะโดนเก็บไปหมดแล้วเฮนรี่ก็คิดว่าแดนนี่เนี่ยแหละน่าจะเป็นคนต่อไป ทั้งสองคนก็เลยคิดว่าจะใช้เรือหนีออกจากที่นี่ แล้วพอแดนนี่จะมาเอากุญแจเรือมันก็มีคนมาดักรอเธออยู่ที่นี่ ผู้ชายคนนี้เขาก็อยากรู้ว่าตอนนี้เฮนรี่มันอยู่ที่ไหน พอแดนนี่ไม่บอกทั้งสองคนก็เลยต้องมาสู้กัน พอต่อยกันได้สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงปืนดังมาจากข้างนอก3นัด แดนนี่เธอก็คิดว่าไอ้พวกที่ถูกส่งมาก็คงโดนเฮนรี่เก็บหมด เธอก็เลยถามผู้ชายคนนี้ว่าใครส่งมาที่นี่ ถ้าไม่ตอบเธอก็เลยขู่ว่าจะเลาะฟันออกให้หมดเลย จากนั้นเฮนรี่เขาก็เดินมาถามว่าเป็นไงมั่งเรียบร้อยไหม แดนนี่เธอก็บอกว่าโอเคแล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้คนที่ส่งคนพวกนี้มาก็คือเจเน็ต ก็นี่ไงฟันของไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้ แล้วพอแดนนี่จะขึ้นเรือมาเฮนรี่เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าแดนนี่ขึ้นเรือลำนี้มาคุณจะเสียทุกอย่างที่คุณเคยมี แดนนี่ก็เข้าใจว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ แล้วเธอก็ตัดสินใจไปกับเฮนรี่ดีกว่า และส่วนทางด้านวาลิสก็รู้แล้วว่าคนที่ส่งไปมันฆ่าเฮนรี่ไม่ได้ เขาคิดว่ายังไงก็ต้องส่งคนจากโปรเจกต์เจมินายไปจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าเขาจะทำให้การตายของเฮนรี่เป็นฝีมือของพวกรัสเซีย ทีนี้หัวหน้าของเจเน็ตก็ไม่ต้องมาสงสัยเรื่องนี้ด้วย แถมเฮนรี่ก็ยังได้รับการสดุดีแล้วก็การตายอย่างมีเกียรติอีก และส่วนทางด้านแดนนี่เธอก็ถามว่านี่เป็นครั้งแรกไหมที่เฮนรี่โดนองค์กรของตัวเองตามฆ่าเนี่ย เขาก็คิดว่าครั้งนี้ครั้งแรกนะนี่เรื่องใหม่เลยเพิ่งเคยเจอเหมือนกัน จากนั้นเพื่อนของเฮนรี่เขาก็ขับเครื่องบินมาที่นี่ ผู้ชายคนนี้ก็มีชื่อว่าบารอน เป็นคนที่เฮนรี่รู้จักสมัยตอนที่ยังทำงานอยู่ บารอนเขาก็พาทั้งสองคนไปหลบที่อื่นก่อน จากนั้นเฮนรี่เขาก็โทรหาเดลแล้วก็ถามว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องอะไรเนี่ย เดลก็บอกเลยว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย คนที่พยายามฆ่าเฮนรี่ก็คือวาลิสกับเจเน็ตนู่น แต่เหตุผลเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม แต่เขาก็คิดว่าเรื่องนี้มันน่าจะเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ Gemini เฮนรี่เขาก็เลยถามว่าคนที่ชื่อว่าวาเลรี่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ไหม เดลก็เป็นคนบอกเขาเองว่าคนที่ชื่อวาเลรี่เนี่ยคือผู้ก่อการร้าย แต่ว่าเขาก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละว่ามันไม่ใช่ แล้วนี่เดลหลอกเขามากี่คนและให้ไปฆ่าคนที่ไม่ควรตาย เดลก็สาบานเลยว่ามีแค่วาเลรี่คนเดียวที่เขาหลอกให้เฮนรี่ไปฆ่า เอางี้เดลเขาก็เสนอว่าเฮนรี่กลับมาหาเขาก่อน แล้วเรื่องนี้ทุกอย่างมันจะเรียบร้อยเอง แน่นอนว่าเฮนรี่เขาก็ไม่โง่เชื่อที่จะกลับไปหรอก และแดนนี่เองเธอก็เหมือนจะรู้จักโปรเจกต์ Gemini เหมือนกัน เธอก็บอกว่าโปรเจกต์นี้มันเกี่ยวข้องกับบริษัทของวาลิส บริษัทของวาลิสก็ได้รับสัมปทานจากกองทัพเยอะมาก แล้วทั้งเฮนรี่กับบารอนทั้งสองคนก็เคยเป็นลูกน้องของวาลิสมาก่อนเหมือนกัน และหลังจากที่วาลิสออกจากกองทัพเขาก็ไปตั้งบริษัทแล้วก็พยายามจ้างเขาไปทำงานด้วย แต่ว่าทั้งเขากับบารอนก็ไม่มีใครอยากไปเลย จากนั้นทั้ง3คนก็เดินทางมาที่โคลัมเบียกันต่อ เฮนรี่เขาก็รู้ว่าไอ้โปรเจกต์ Gemini ที่วาลิสสร้างอยู่เนี่ยวาลิสทุ่มเงินให้กับโปรเจกต์นี้หลายพันล้านมาก วาลิสก็ฝึกคนที่อยู่ในโปรเจกต์ให้พร้อมทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการลักพาตัวทรมานหรือว่าอะไรก็ตามแต่คนจากโปรเจกต์นี้มันก็ทำได้ทั้งนั้น สมมติว่าอยากลักพาตัวเจ้าชายซาอุทั้ง 12 คน สิ่งแรกที่คุณจะนึกถึงก็คือคนจากโปรเจกต์ Gemini แล้วที่เฮนรี่มีฝีมือได้ขนาดนี้ก็เพราะว่าถูกวาลิสฝึกมา ในการฝึกครั้งนั้นเฮนรี่ก็เคยจมน้ำตายไปแล้วรอบหนึ่ง เขาถูกจับถ่วงขาไว้แล้วก็ปล่อยให้จมน้ำอยู่แบบนั้น แล้วพอเขาตายทีมก็ปั๊มหัวใจของเขากลับขึ้นมา จากนั้นทั้ง3คนก็แยกย้ายกันไปนอนพักก่อน แต่พอตอนเช้าเฮนรี่เขาก็รู้สึกเหมือนว่ามีใครกำลังมาทางนี้เลย พอมองไปด้านนอกเขาก็เห็นคนวิ่งอยู่บนหลังคา เฮนรี่ก็เลยรีบไปปลุกแดนนี่แล้วก็บารอนเขาก็บอกว่ามีมือสไนเปอร์อยู่แถวนี้เพราะงั้นเขาจะให้บารอนพาแดนนี่ไปหลบก่อนส่วนเขาจะล่อมือสไนเปอร์ไปทางอื่นเองพอเฮนรี่เดินออกมามือสไนเปอร์มันก็ตามเขามาจริงๆสไนเปอร์มันก็พยายามไล่ยิงเฮนรี่แต่ว่าเขาก็หลบได้แล้วพอเฮนรี่เขาได้จังหวะจะสวนคืนเขาก็ตกใจทำไมมือสไนเปอร์มันหน้าเหมือนกูเหลือเกินต่างกันแค่มือสไนเปอร์คนนี้อายุน้อยกว่าเขามากแค่นั้นเองเฮนรี่เขาก็เลยตัดสินใจยังไม่ยิงเฮนรี่เขากะว่าจะไล่จับไอ้มือสไนเปอร์คนนี้ให้ได้แล้วพอเขาเห็นสไนเปอร์กำลังเดินขึ้นมาเขาก็ถามว่ารู้ได้ไงว่าจะมาฆ่าเขาไอ้คนพวกนั้นน่าจะเอารูปของเขาให้ดูแล้วใช่ไหมมือสไนเปอร์คนนี้ก็บอกว่าใช่เราสองคนนี้หน้าเหมือนกันมากเลยต่างกันแค่นายดูแก่กว่าเขาแค่นั้นเองเฮนรี่ก็พยายามบอกว่าเขาไม่อยากสู้มาคุยกันดีๆก่อนไหมแน่นอนว่าไอ้นี่เขาก็ไม่ฟังหรอกเฮนรี่เขาก็เลยโยนระเบิดใส่ไปลูกหนึ่งไอ้นี่ก็ยิงแม่นซะด้วยยิงระเบิดเด้งกลับมาหาเฮนรี่เหมือนเดิมทีนี้เฮนรี่ก็ต้องถอยก่อนเพราะว่าเขายังไม่อยากฆ่าเด็กคนนี้จริงๆแต่พอขโมยมอไซค์มาไอ้นี่มันก็ยังตามเขามาอีกเฮนรี่ก็ขับมอไซค์หนีมาสักพักหนึ่งก็คิดว่าน่าจะไม่ตามมาแล้วมั้งแต่ว่าไอ้พ่อหนุ่มคนนี้ก็ยังขี่มอไซค์ตามเขามาจนทันอีกทีนี้เฮนรี่เขาต้องขับมอไซค์หนีต่อแต่พอขับไปเขาก็ยิงจนมอไซค์ไอ้หนุ่มคนนี้มันพังและด้วยความที่หนุ่มกว่าและฝีมือพอๆกับเฮนรี่เลยเขาก็แย่งมอไซค์อีกคันหนึ่งแล้วก็ขับตามมาพอเฮนรี่ยิงปืนใส่เขาก็ยกล้อมาบังกระสุนเอาไว้จากนั้นไอ้หนุ่มคนนี้เขาก็ขับรถมาตัดหน้ารถของเฮนรี่เขาก็พยายามขับรถมาเหยียบเฮนรี่แต่ว่าเฮนรี่ก็ยังหลบได้อีกพอตำรวจพื้นเมืองมาถึงที่นี่ไอ้หนุ่มคนนี้เขาก็หายตัวไปละและส่วนเฮนรี่เขาก็ต้องโดนตำรวจจับทางแดนนี่กับบารอนทั้งสองคนก็เลยต้องปลอมตัวไปรับตัวเฮนรี่ออกมาจากคุกเฮนรี่ตอนนี้เขาคิดว่าเขาอยากจะไปที่บูดาเปสต์เขาก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าที่องค์กรมาไล่ฆ่าเขาแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากเกษียณหรอกน่าจะเป็นเพราะว่าเขารู้จักชื่อสายข่าวของแจ็คมากกว่าก่อนที่แจ็คจะตายเขาก็บอกว่าสายข่าวของเขาชื่อว่ายูริและยูริก็น่าจะรู้ความลับอะไรบางอย่างที่อยากจะบอกเขาแน่ๆทั้ง3คนก็เลยต้องนั่งเครื่องบินไปที่บูดาเปสต์แดนนี่เธอก็ถามเฮนรี่ว่าเฮนรี่เคยมีลูกมาก่อนไหมเพราะว่าคนที่ขี่มอไซค์ไล่ล่าเฮนรี่หน้าเหมือนคุณมากเลยเฮนรี่ก็มั่นใจว่าเขาไม่เคยมีลูกแน่ๆตลอดชีวิตของเขาผู้หญิงที่เขาใกล้ชิดมากที่สุดตอนนี้ก็คือแดนนี่เนี่ยแหละและส่วนพ่อหนุ่มคนนี้อันที่จริงเขาก็มีชื่อว่าจูเนียร์และเขาก็คือเด็กที่วาลิสเลี้ยงดูมาเองกับมือจูเนียร์ก็อยากรู้ว่าคนที่ให้เขาไปฆ่าเนี่ยเขาเป็นใครทั้งความคิดการต่อสู้หรือว่าหน้าตาก็เหมือนกับเขามากต่างกันแค่ความหนุ่มกับความแก่แค่นั้นเองและทางด้านพวกเฮนรี่ตอนนี้พวกเขาก็เดินทางมาถึงบูดาเปสต์แดนนี่เธอก็ติดต่อกับเพื่อนของเธอคนหนึ่งที่อยู่ที่นี่เธอก็อยากให้ตรวจ DNA ของคนทั้งสองคนหน่อยว่าตรงกันไหมหมวกใบนี้ก็เป็นหมวกของจูเนียร์ที่เขาทำตกเอาไว้และส่วนเลือดอันนี้ก็เป็นเลือดของเฮนรี่แล้วพอแดนนี่เธอได้ผลตรวจมาเธอก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเด็กคนนั้นเก่งเหมือนเฮนรี่เลยก็เพราะว่าเด็กคนนั้นก็คือเฮนรี่เนี่ยแหละเพราะว่า DNA ของคุณทั้งสองคนเหมือนกันทุกอย่างหรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งคุณสองคนก็คือคนคนเดียวกันไม่แน่ว่าเด็กคนนั้นอาจจะเป็นร่างโคลนของเฮนรี่และคนพวกนั้นมันจะโคลนเข้ามาทำไมมันน่าจะเอาเงินไปโคลนหมอเก่งๆหรือไม่ก็นักวิทยาศาสตร์เก่งๆดีกว่าไหมแต่ว่าหมอกับนักวิทยาศาสตร์พวกนั้นพวกเขาฆ่าคนที่วิ่งอยู่บนรถไฟความเร็วสูงที่ห่างออกไป2กิโลไม่ได้หรอกเฮนรี่เขาก็ลืมไปว่าเขาเก่งสุดในเรื่องนี้แล้วนี่หว่าจากนั้นเฮนรี่เขาก็มาเจอกับยูริซึ่งยูริเขาก็ยอมบอกข้อมูลให้กับเฮนรี่ทั้งหมดเพราะว่าตัวของเขาเองก็มีศัตรูคนเดียวกันกับเฮนรี่ซึ่งก็คือวาลิสและเรื่องของวาเลรี่ที่หลอกให้เฮนรี่ไปฆ่าเขาก็เพราะว่าวาเลรี่งานวิจัยของเขาสามารถสร้างโคลนนิ่งขึ้นมาได้ในปี 1996 อย่างที่เรารู้กันว่าดร.วาเลรี่สามารถโคลนนิ่งแกะขึ้นมาได้ตัวหนึ่งแต่ว่าจริงๆในปี 1995 เขาก็โคลนนิ่งคนขึ้นมาได้คนหนึ่งซึ่งก็คือตัวของเฮนรี่เนี่ยแหละแล้วหลังจากที่โคลนนิ่งตัวของเฮนรี่ขึ้นมาได้วาลิสเขาก็ดูแลเด็กคนนั้นเหมือนกับลูกของเขาเลยแล้ววาลิสเขาก็ฝึกให้เด็กคนนี้เป็นมือสังหารที่เก่งไม่ได้ต่างจากเฮนรี่เลยและส่วนวาเลรี่ที่เขาถูกฆ่าก็เพราะว่าเขาก็ดันไปขัดใจกับวาลิสเพราะว่าความเห็นไม่ตรงกันวาเลรี่ก็ต้องการให้ร่างคนที่เขาสร้างขึ้นมาฉลาดขึ้นเก่งขึ้นแต่ว่าวาลิสเขาก็ไม่ได้ต้องการแบบนั้นเขาต้องการทหารที่สมบูรณ์แบบมากกว่าอย่างเฮนรี่คุณเป็นมือสังหารที่เก่งก็จริงแต่ว่าคุณก็ยังเหนื่อยยังมีความเศร้ายังมีความอ่อนแออยู่และงานของวาเลรี่ที่เขาวิจัยมาตอนนี้มันก็มีบางอย่างที่เขาสามารถเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของมนุษย์ให้ทำแบบนั้นได้แต่พอวาเลรี่ไม่ทำเขาก็เลยต้องหนีมาหาเขาเนี่ยแหละและงานวิจัยของวาเลรี่ทั้งหมดตอนนี้ก็อยู่ที่วาลิสเพราะงั้นตอนนี้วาลิสเขาก็ไม่ต่างอะไรกับพระเจ้าเลยเพราะว่าเขาสามารถสร้างคนแบบไหนขึ้นมาก็ได้ยูริก็เลยคิดว่าต้องมีใครสักคนหยุดเรื่องนี้เฮนรี่ก็ถามยูริว่าแล้วคุณไม่หยุดเองอะยิง missile ใส่ห้องแลบของวาลิสก็จบและใครบอกว่าเขาไม่ยิงเฮนรี่ไงคุณคือ missile ของเขาเองสรุปมึงก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยแล้วก็แถมให้กูไปเสี่ยงตายอีกแล้วพอทุกคนรู้เรื่องนี้บารอนเขาก็ถามว่าแล้วเอาไงต่อคิดว่าจะให้คนอายุ50เดินไปบอกเด็กคนนั้นว่าคุณคือร่างคนของเขาเลยไหมและคิดว่าเด็กคนนั้นมันจะยอมฟังเขาแล้วก็เข้าใจไหมแต่ถ้าเกิดว่าเขายอมฟังแล้วก็จะเข้าถึงตัววาลิสได้และส่วนทางด้านเจเน็ตที่นั่งกินกาแฟอยู่ผู้ชายคนนี้ก็เดินมาบอกเธอว่ามีคนโอนเงินมาให้เขา 1,000 เหรียญแล้วก็ส่งข้อความมาหาคุณน่ะผู้ชายคนนี้เขาก็บอกการใช้ชีวิตประจำวันของเจเน็ตทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตอนตื่นการทำงานหรือว่ารหัสความปลอดภัยในบ้านหรือว่าจะเป็นร้านกาแฟที่เจเน็ตชอบไปเพราะงั้นเขาอยากจะให้เจเน็ตคิดดีๆก่อนที่จะส่งคนมาฆ่าเขาอีกแล้วทีนี้เฮนรี่เขาก็โทรมาหาเจเน็ตโดยตรงเจเน็ตก็บอกว่าไอโครงการนี้มันมีก่อนที่เธอจะได้รับตำแหน่งอีกคำตอบแม่งช่างนักการเมืองเหลือเกินพอมีอะไรพลาดก็แถว่าตัวเองไม่เกี่ยวและสิ่งที่เฮนรี่ต้องการก็คือตอนนี้เขาก็จับตัวแดนนี่ลูกน้องของเจเน็ตเอาไว้ถ้าเกิดว่าอยากได้ตัวแดนนี่คืนก็ให้ส่งคนที่หน้าเหมือนเขามารับเองแล้วอีกนานไหมกว่าไอ้หนุ่มคนนั้นจะมาถึงบูดาเปสต์เจเน็ตเธอก็บอกว่าน่าจะประมาณ5นาทีโอ้โหเกินไปไปเนี่ยกูบินมาถึงนี่มันก็ยังตามกูมาได้อีกนะเฮนรี่ก็ไม่เข้าใจเลยว่าพวกนี้มันรู้ได้ไงว่าเราอยู่ที่นี่แล้วพอถึงเวลานัดเฮนรี่เขาก็ส่งแดนนี่ไปหาจูเนียร์แล้วพอแดนนี่ได้เจอกับจูเนียร์ใกล้ๆหน้าของสองคนนี้มันก็เหมือนกันจริงๆจูเนียร์เขาก็บอกให้แดนนี่ถอดเสื้อผ้าออกก่อนเขาต้องการแน่ใจว่าไม่มีเครื่องดักฟังติดมาด้วยแดนนี่เธอก็ยอมทำตามและตอนที่แดนนี่ถอดเสื้อผ้าจูเนียร์มันก็เขินๆอยู่นิดนึงเขาก็พยายามมองหาว่ามีเครื่องดักฟังซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างและพี่แกก็ขยันมองขยันล้วงซะด้วยจากนั้นจูเนียร์ก็ให้แดนนี่กดเบอร์โทรศัพท์โทรหาเฮนรี่ให้หน่อยเขาจะให้เวลาเฮนรี่12นาทีออกมาเจอเขาถ้าเกิดว่าไม่มาเขาก็จะฆ่าแดนนี่ทิ้งเฮนรี่เขาก็ต้องเล่นตามบทเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าที่จูเนียร์ถูกส่งมาที่นี่ไม่ได้ต้องการจะรับตัวแดนนี่กลับไปแแน่ๆทีนี้จูเนียร์เขาก็นัดให้เฮนรี่มาเจอที่อุโมงค์ใต้ดินของพิพิธภัณฑ์พอมาถึงพิพิธภัณฑ์เขาก็บอกให้แดนนี่เดินลงไปข้างล่างแล้วที่นี่จูเนียร์เขาก็เตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมไม่ว่าจะเป็นกับดักระเบิดแว่นตาอินฟราเรดหรือว่าหน้ากากกันแก๊สพิษแดนนี่เธอก็ถามว่านี่เตรียมทุกอย่างไว้พร้อมเลยเนาะแล้วมีใครบอกไหมว่าส่งคุณมาฆ่าเฮนรี่ทำไมก็เพราะว่าเฮนรี่สติแตกฆ่าคนในหน่วยไป8คนแล้วแถมยังฆ่าคู่หูของตัวเองอีกแดนนี่เธอก็บอกว่าไม่ใช่ละคืนนั้นเองเธอก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยไอ้พวกนั้นที่ถูกส่งมาเขาส่งมาฆ่าเฮนรี่จูเนียร์ก็ไม่ยอมฟังเขาก็ตัดไฟที่นี่ทั้งหมดจากนั้นก็ใช้แว่นอินฟราเรดเพื่อรอฆ่าเฮนรี่โดยเฉพาะพอจูเนียร์ได้ยินเสียงระเบิดเขาก็รีบวิ่งออกมาดูเฮนรี่เขาก็ใช้ไฟทำให้จูเนียร์มองไม่เห็นแล้วพอแย่งปืนมาได้จูเนียร์เขาก็ต้องยอมแล้วที่เฮนรี่เตรียมแผนรับมือจูเนียร์ได้ทันก็เพราะว่าแดนนี่เธอซ่อนเครื่องดักฟังเอาไว้ในปากเฮนรี่ก็บอกตามตรงว่าเขาไม่ได้อยากฆ่าจูเนียร์เลยแล้วไอ้วาลิสเนี่ยมันกล่อมจูเนียร์ว่าไงมั่งจูเนียร์ก็ไม่ยอมพูดอะไรทั้งนั้นเฮนรี่ก็เลยจะเล่าเรื่องของวาลิสให้ฟังเองถ้าเกิดว่าเขาเดาไม่ผิดวาลิสมันน่าจะฝึกจูเนียร์โดยการให้ล่านกให้ล่ากระต่ายก่อนมั้งพออายุ12ก็เริ่มให้ไปล่ากวางเฮนรี่เขาก็บอกได้หมดไม่ว่าจะเป็นจุดอ่อนหรือว่าความชอบอะไรก็ตามแต่ของจูเนียร์ทั้งเรื่องที่จูเนียร์แพ้ผึ้งไม่ชอบกินผักชีหรือว่าอย่างเรื่องนิสัยของจูเนียร์แล้วพอเฮนรี่ยิ่งพูดข้อมูลทุกอย่างมันก็ตรงกับที่เขาเป็นหมดเลยแล้วนี่ไม่แปลกใจมั่งเลยไงว่าเขารู้ทั้งหมดได้ยังไงลองดูหน้าของเราสองคนดีๆดีว่ามันเหมือนกันแค่ไหนไอคนที่ชื่อวาลิสที่นายเรียกว่าพ่อเนี่ยมันเอา DNA ของเขาไปแล้วก็โคลนตัวนายขึ้นมาวาลิสมันรู้ว่าสักวันหนึ่งยังไงเขาก็ต้องแก่มันก็เลยโคลนนิ่งจูเนียร์ขึ้นมาเพื่อเอามาแทนเขาไงแล้วลองคิดดูอีกดิว่าทำไมมันต้องส่งจูเนียร์มาฆ่าเขาด้วยมันก็แค่อยากพิสูจน์ว่าตัวของจูเนียร์สมบูรณ์แบบมากกว่าเขาจูเนียร์เขาก็ไม่อยากฟังสิ่งที่เฮนรี่พูดอีกทั้งสองคนก็เลยมาต่อยกันแทนพอต่อยกันได้สักพักหนึ่งฝีมือของทั้งสองคนมันก็พอกันเนี่ยแหละแต่ด้วยความที่เฮนรี่แก่กว่าเขาก็เลยสู้ไม่ได้แดนนี่เธอก็บอกให้จูเนียร์ปล่อยเฮนรี่ซะพอจูเนียร์ไม่ยอมปล่อยเธอก็เลยจำเป็นต้องยิงแต่ว่าก็แค่ยิงเฉียดๆแค่นั้นไม่ถึงกับเอาชีวิตทางจูเนียร์เองเขาก็เลยต้องถอยมาก่อนและส่วนทางเฮนรี่เขาก็ต้องถอยมาเหมือนกันบารอนเขาก็ถามว่าแล้วนี่เอาไงต่อเนี่ยไปไหนต่อดีพวกเราไปจอร์เจียเลยไอ้วาลิสมันอยู่ที่นั่นและส่วนทางด้านจูเนียร์ที่กลับมาหาวาลิสเขาก็ถามว่าไอ้เรื่องที่โคลนนิ่งเขาขึ้นมามันเรื่องจริงใช่ไหมแล้วแถมยังส่งเขาไปฆ่าคนต้นแบบของเขาอีกพอวาลิสเห็นว่าจูเนียร์เขารู้เรื่องนี้เขาก็พยายามโน้มน้าวทุกอย่างให้จูเนียร์กลับมาอยู่ข้างเขาเหมือนเดิมและในตอนที่พวกของเฮนรี่บุกมาที่นี่จูเนียร์เขาก็ดักรออยู่แล้วก็ยิงพิษใส่เฮนรี่แล้วไอ้กระสุนที่เขายิงเมื่อกี้มันก็คือพิษจากผึ้งถ้าคนปกติโดนมันก็คงไม่เป็นอะไรหรอกแต่ด้วยความที่เฮนรี่แพ้ผึ้งอยู่แล้วด้วยเขาก็เริ่มหายใจไม่ออกจูเนียร์เขาก็เชื่อแล้วว่าสิ่งที่เฮนรี่พูดเป็นเรื่องจริงเขาก็เลยให้ยาถอนพิษกับเฮนรี่บารอนเขาก็คาใจเหลือเกินขนาดแอบเข้ามาที่นี่จูเนียร์รู้ได้ไงว่าเรามาถึงที่นี่ก็เฮนรี่ไงเขาถูกฝังเครื่องติดตามเอาไว้จูเนียร์เขาก็เลยช่วยผ่าออกมาให้เมื่อ3 ปีก่อนเฮนรี่เคยได้รับบาดเจ็บสาหัสใช่ไหมพวกนั้นมันก็เลยแอบฝัง GPS ใส่เฮนรี่เอาไว้ด้วยเฮนรี่เขาก็อยากให้จูเนียร์พาเขาไปเจอกับวาลิสหน่อยและจูเนียร์เขาก็ยอมพาเฮนรี่ไปเจอกับวาลิสด้วยซึ่งระหว่างทางที่ขับรถมาจูเนียร์เขาก็อยากให้เฮนรี่เล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังหน่อยทั้งเรื่องพ่อแม่หรือเรื่องเพื่อนอะไรแบบเนี้ยเฮนรี่เขาก็เล่าทุกอย่างให้ฟังแต่ว่าสิ่งที่เขาอยากพูดจริงๆก็คือเขาไม่อยากให้จูเนียร์เป็นเหมือนเขาเลยตอนนี้จูเนียร์เพิ่งอายุ20 นิดๆเองเขาก็แนะนำให้จูเนียร์เลิกทำงานแบบนี้แล้วก็ไปทำงานอย่างอื่นดีกว่าไหมเชื่อเขาเถอะเขาทำงานนี้มา 30 กว่าปีมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย และระหว่างที่คุยอยู่วาลิสก็โทรมาหาจูเนียร์พอดี แล้วพอรับสายวาลิสเขาก็บอกว่าตอนนี้จูเนียร์อยู่กับเฮนรี่ใช่ไหมถ้าเกิดว่าอยู่กับเฮนรี่ก็ให้รีบหนีออกมาซะพูดยังไม่ทันจบเลยมันก็มีนักฆ่ากลุ่มหนึ่งยิง RPG มาใส่รถของเฮนรี่แต่ละคนก็ต่างโดดหนีตายออกมาจากรถมันก็มีแค่บารอนคนเดียวที่หนีออกมาไม่ทันและส่วนเฮนรี่กับแดนนี่ทั้งสองคนก็ต้องมาหลบกันก่อนแล้วพอไอ้พวกนี้เห็นว่าเฮนรี่ยังไม่ตายพวกมันก็ยังยิงปืนกลจัดเข้ามาอีกชุดหนึ่งทั้งสองคนก็หลบกระสุนกันให้วุ่นเลยและส่วนทางด้านจูเนียร์เขาก็มาคุยกับวาลิสเขาก็ไม่เข้าใจตอนนี้ไม่มีเหตุผลที่จะต้องฆ่าเฮนรี่เลยแล้ววาลิสจะฆ่าเฮนรี่ไปเพื่ออะไรอีกวาลิสก็ไม่สนรู้แต่ว่าเขาหยุดเรื่องนี้ไม่ได้ถ้าเกิดว่าอยากจะหยุดเรื่องนี้จูเนียร์ก็แค่ฆ่าเขาแล้วก็ยึดอำนาจไปซะและส่วนทางด้านเฮนรี่กับแดนนี่ที่เพิ่งตั้งหลักได้พอทั้งสองคนได้ปืนมาทั้งคู่ก็เริ่มยิงสวนคืนและส่วนจูเนียร์เขาก็ลังเลอยู่ว่าจะยิงวาลิสดีไหมเพราะว่าวาลิสเองก็เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กๆพอวาลิสเห็นว่าจูเนียร์ทำท่าเหมือนจะยิงเขาเขาก็เลยต้องจัดการจูเนียร์ที่นี่ทั้งสองคนก็ซัดกันอยู่สักพักหนึ่งวาลิสเขาก็สู้จูเนียร์ไม่ได้และส่วนเฮนรี่กับแดนนี่ที่จัดการนักฆ่าพวกนี้อยู่แดนนี่เธอก็โดนยิงเข้าที่ขาไปหนึ่งนัดเฮนรี่เขาก็เลยต้องลากตัวเธอมาหลบด้านในก่อนแล้วทั้งเฮนรี่กับแดนนี่ทั้งสองคนก็ไม่มีกระสุนจะยิงสู้แล้วด้วยไอ้พวกนักฆ่าพวกนี้ก็ยังบุกเข้ามาตามฆ่าพวกเขาอีกอย่างดีที่ทั้งสองคนได้จูเนียร์มาช่วยจูเนียร์เขาก็บอกว่าข้างนอกไม่น่าจะมีพวกนักฆ่าแล้วมั้งและส่วนวาลิสเองเขาก็ไม่ได้สั่งการแล้วด้วยเฮนรี่เขาก็รู้ว่าจูเนียร์ไม่ได้ฆ่าวาลิสแน่ๆอาจจะทำให้แค่วาลิสสลบไปแค่นั้นและส่วนวาลิสที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาเขาก็สั่งให้นักฆ่าคนนี้จัดการได้เลยและดูเหมือนว่าไอ้นักฆ่าคนนี้มันจะไม่ใช่มนุษย์ปกติทั้งไวกว่าแล้วก็แข็งแรงกว่าคนทั่วไปเยอะเลยและพอมันหาทั้ง3คนเจอก็บุกเข้ามายิงทันทีขนาด3รุม1ก็ยังเอาไว้นี่เกือบไม่ลงเกราะก็กันกระสุนยิงยังไงก็ยิงไม่เข้าแล้วทักษะการต่อสู้ก็ยังสูงกว่าทั้งจูเนียร์แล้วก็เฮนรี่ขนาดทั้งโดนระเบิดโดนไฟเผามันก็ยังไม่เป็นอะไรเลยกลัวไม่ใช่และไอ้นี่เขามาผิดเรื่องนี่ X-Men ป่ะเนี่ยจูเนียร์เขาก็ยิงอัดไป10กว่านัดเลยกว่าไอ้นี่เขาจะล้มเฮนรี่เขาก็อยากรู้จริงๆว่ามันเป็นใครวะและคนนี้เขาก็คือร่างโคลนของเฮนรี่อีกคนหนึ่งวาลิสเขาก็ดัดแปลงพันธุกรรมให้แข็งแรงขึ้นว่องไวขึ้นแล้วแถมยังไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดอีกและส่วนวาลิสเขาก็เดินเข้ามาคุยกับทั้ง3คนเขาก็ถามจริงว่าสิ่งที่เขาทำนี่ทุกคนไม่เข้าใจเลยหรือไงว่ามันคืออะไรถ้าเกิดว่าเราสร้างมนุษย์โคลนแบบนี้ขึ้นมาได้พอเกิดสงครามขึ้นมันก็จะไม่มีใครเจ็บปวดอีกและต้นแบบของงานพวกนี้เขาก็ได้มาจากเฮนรี่ทั้งนั้นเขาเคยเห็นเฮนรี่บุกเข้าไปในสงครามแล้วก็จัดการกับพวกคนร้ายทีละคนลองคิดดูว่าถ้ากองทัพของเราทุกคนเป็นอย่างเฮนรี่สงครามมันก็คงจบเร็วกว่านี้เยอะแล้วก็ไม่ต้องมีใครมานั่งเสียใจกับคนที่จากไปอีกแล้วแถมไอ้พวกนี้ที่เขาสร้างขึ้นมามันก็ไม่มีทั้งความเจ็บปวดความรู้สึกกลัวอะไรทั้งนั้นจูเนียร์เขาก็ถามว่าแล้วร่างคนแบบนี้มีอยู่กี่คนถ้าแบบจูเนียร์ก็มีแค่คนเดียวและส่วนไอ้คนนั้นมันก็แค่อาวุธที่เขาสร้างขึ้นมาอันที่จริงจูเนียร์ก็เหมือนกับลูกของเขานั่นแหละจูเนียร์ก็ไม่เชื่อวาลิสอีกแล้วแม่งหลอกใช้กูแน่ๆเฮนรี่ก็ห้ามเลยใจเย็นก่อนพ่อหนุ่มเอาแล้วจะให้เขาทำยังไงจะให้ปล่อยมันไปแบบนี้เหรอต่อให้ส่งตัวให้ทางการทางรัฐบาลก็คงไม่ทำอะไรกับเรื่องนี้อยู่ดีเด็กก็ใจร้อนซะเหลือเกินเฮนรี่เขาพยายามบอกให้ใจเย็นก่อนถ้าเกิดว่าจูเนียร์ฆ่าวาลิสตอนนี้จูเนียร์ก็คงรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตแน่ๆเพราะงั้นเชื่อเขาส่งปืนมาให้เขาดีกว่าจูเนียร์เขาก็ยอมฟังที่เฮนรี่พูด แล้วพอเฮนรี่เขาได้ปืนมายิงซะหัวทิ่มเลย แล้วพอจบเรื่องนี้เฮนรี่เขาก็มาคุยกับเดล เดลเขาก็ขอโทษด้วยกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นไอ้โปรเจกต์ Gemini ตอนนี้มันก็ถูกยุบไปแล้ว และต่อไปนี้ก็จะไม่มีใครมายุ่งกับจูเนียร์อีก เขาก็จะได้ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปตามปกติ และอีกอย่างหนึ่งทางเราเองก็ลองตรวจสอบแล้วด้วย ตอนนี้ร่างโคลนนิ่งที่วาลิสสร้างขึ้นมาก็มีแค่จูเนียร์คนเดียว และส่วนเฮนรี่ก็เหมือนกันต่อไปนี้ก็ใช้ชีวิตเกษียณให้เต็มที่เลย แล้วหลังจากนั้น 6 เดือนต่อมาจูเนียร์เขาก็ได้เข้าเรียนที่มหาลัยแล้วก็มีเพื่อนเหมือนวัยรุ่นทั่วไป แล้ววันนี้เฮนรี่เขาก็เอาเอกสารของจูเนียร์มาให้ ทั้งบัตรประชาชนใบขับขี่แล้วก็ใบสูติบัตร และที่เหลือชีวิตของจูเนียร์ก็เป็นคนเลือกเองเลย จะใช้ชีวิตยังไงจะเรียนอะไรหรือว่าจะมีครอบครัวแบบไหน และหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อย แล้วขอขอบคุณทุกคนที่ donate กันเข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ